ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
แม้เกออยู่เมิ่งจะเป็นทายาทของอาวุโสระดับสูงแต่นางไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาอย่างคุณหนูหรือนายน้อย ดังนั้นนางจึงไม่คุ้นชินกับการเข้าพักในสถานที่โออาเช่นนี้ ด้วยเหตุนี้นางจึงทานอาหารว่างด้วยท่าทีเก้อเขินและแม้ฝูหยวนหยวนจะบอกให้นางวางตัวตามสบายก็ตามที อยู่เมืองอาหารเหล่านี้มีไว้สำหรับพวกเราทั้งหมดเหมารวมกับค่าที่พักแล้วหากพวกเราไม่กินก็จะถือว่าเสียสิทธิ์ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มเขาเข้ามานั่งร่วมวงและทานอาหารว่างอย่างอร็ดอร่อย ใครที่มีสรรพคุณส่งเสริมกล่าวคือผลไม้เหล่านี้มีรสชาติดีจึงนิยมรับประทานเป็นอาหารว่างนั่นเอง พี่ชายเฉินพวกเราพักที่นี่10 วันก็พอแล้วข้าไม่อยากให้ท่านใช้จ่ายมุกนภามากเกินไป เกยอยู่เมืองกล่าวแม้การเข้าพักที่นี่จะทำให้นางรู้สึกสุขสบายเป็นอย่างมากแต่นางก็คิดว่ามันฟุ่มเฟือยเกินไป กล่าวว่านายน้อยเฉินข้าเห็นด้วยกับอยู่เมืองเพราะมุกนภาถือเป็นสิ่งจำเป็นในการฝึกฝนเช่นกันยิ่งท่านมีมุกนภามากเท่าไหร่ก็จะช่วยให้ท่านมีความก้าวหน้าที่รวดเร็ว นี่คือผลเซียนจากคฤหาสน์กวนสู้อย่างนั้นหรือ อื้อมอมอรสชาติหอมหวานยิ่งนัก เฉินเซี่ยงทดลองชิมผลเซียนก่อนจะกล่าวว่าหอหีบยยักษ์วาแหวนนอนหนูหอหีบยยักษ์วาแหวนนอนหนูเจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องที่พักเพราะหากข้ามีโชคก็จะได้พักที่นี่ฟรีๆพักที่นี่ฟรีๆฝูหยวนหยวนกล่าวอย่างประหลาดใจนายน้อยเฉินอย่าบอกนะว่าท่านจะช่วยแก้ปัญหาให้โรงเตี๊ยมวังมังกร ใช่แล้วหากว่าข้าทำสำเร็จพวกเราสมควรได้พักที่นี่ฟรีๆเฉินเซี่ยงยิ้มพยักหน้าแต่จะว่าไปแล้วพวกเขาอาจไม่เพียงให้พวกเราฟรีเท่านั้น พี่ชายเฉินทำไมท่านมีมุกนภามากมายขนาดนี้ ท่านพ่อข้าเป็นอาวุโสระดับสูงแต่เขายังไม่มีมุกนภามากมายเหมือนกับท่าน เกยอยู่เมืองกล่าวถามอย่างสงสัย ข้าหามาเองทั้งหมดอยู่เมืองเจ้าเอ้าไม่รู้ว่าพี่ชายเฉินของเจ้าแท้จริงก็คือผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยา เฉินเซี่ยงกล่าวในสถานที่ที่ข้าจักมาข้ากลั่นปรุงเม็ดยาขายและทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำ จริงสิทำไมพี่สาวข้าถึงเป็นศัตรูกับท่าน ฟูหยวนหยวนกล่าวถามคนหญิงพยองอย่างนางกล้าอาละวาดแค่ในนิกายต้ากวนเท่านั้นเชื่อเถอะว่าถ้าอยู่ด้านนอก นางจะไม่กล้าอาละวาดเช่นนี้เลย ในสายตาฝูหยวนหยวนมองว่าการที่ฝูหยูหยาเป็นศัตรูกับเฉินเซี่ยงถือเป็นเรื่องที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ ข้าเข้าไปที่คฤหาสน์กวนสู้ก่อนจะมีปากเสียงกับนางเพราะความหยิ่งผยองของนาง เฉินเซี่ยงกล่าวแม้ข้าจะแสดงตระหยกและขอพบท่านยายแต่นางก็ยังกล้าอาละวาดใส่ข้าดูเหมือนนางกังวลว่าข้าจะเข้าเป็นลูกศิษย์ท่านยายและเขี่ยนางตกกระป๋องนางซักกระมัง มิน่านางถึงได้เขม่นข้าอยู่ตลอดเวลา ฝูหยวนหยวนพยักหน้า เกิดชิวถงกับน้องชายนางสมควรเขม่นข้าด้วยเหตุผลเดียวกัน เกิดอยู่เมืองพยักหน้านางสามารถเข้าใจเรื่องนี้ได้ไม่ยากเพราะตนเองมีประสบการณ์ตรงมาแล้ว หอหีบยายักษ์วอแหวนนอนหนูหอหีบยายักษ์วอแหวนนอนหนูข้าต้องการให้เจ้าพักอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนอยู่เมืองเพราะข้าจำเป็นต้องเก็บตัวฝึกฝนและกลั่นปรุงเม็ดยาเฉินเซี่ยงกล่าว เข้าใจแล้วอันที่จริงข้าเองก็คิดจะมาหาอยู่เมืองบ่อยๆต้องบอกเลยว่าหญิงสาวในนิกายต้ากวนน้อยคนจะมีนิสัยน่าคบหาเหมือนกับอยู่เมือง ฟูหยวนหยวนกล่าวพร้อมลูบสัมผัสแก้มเก่ออยู่เมือง ถ้าเช่นนั้นข้าขอตัวไปพักผ่อนก่อนเชิญพวกเจ้าตามสบาย เฉินเซี่ยงเดินออกจากสวนไม้จำลองในชั้นที่พักและเข้าไปยังห้องพักขนาดใหญ่ ปัจจุบันเขาสั่งให้วิญญาณเงาปีศาจเฝ้าระวังอยู่ในห้องโถงชั้นที่หนึ่งดังนั้นเขาจึงคิดจะใช้กระจกเทพ6วิธีในการตรวจจับความสงบเรียบร้อยของชั้นที่พัก หากมีสิ่งใดลอบเร้นขึ้นมายังชั้นที่พักกระจกเทพ6วิธีจะสามารถตรวจพบได้อย่างรวดเร็ว เฉินเซี่ยงนั่งจดรายการสิ่งที่ต้องการซึ่งเขาไม่ได้ระบุชื่อสมุนไพรที่เฉพาะเจาะจงเพียงแต่เขียนว่าต้องการสมุนไพรที่ส่งเสริมพลังวิญญาณ เมื่อจดรายการเรียบร้อยเขาก็ได้นำมุกนภา200ล้านดวงแยกเข้าไปในอุปกรณ์จัดเก็บจากนั้นจึงติดต่อหาเถ้าแก่โรงเตี๊ยมผ่านตราหยกสื่อสาร เถ้าแก่โรงเตี๊ยมขึ้นมาพบอย่างรวดเร็วหลังจากได้เห็นแผ่นกระดาษของเฉินเซี่ยงเขาก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยเพราะไม่รู้ว่าสมุนไพรชนิดใดจะตรงตามความต้องการของเฉินเซี่ยงแต่ถึงกระนั้นเขาก็พยักหน้าและบอกว่าจะพยายามหามาให้ได้ หลังจากเสร็จธุระกับเถ้าแก่โรงเตี๊ยมเฉินเซี่ยงก็ติดต่อหากวนหญิง กวนหญิงเม็ดยาเกษาที่ได้รับไปมีผลอย่างไรบ้าง เฉินเซี่ยงกล่าวถาม นายน้อยเฉินเม็ดยาเกษาเหล่านั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบผลสรรพคุณกวนหญิงกล่าวตอบเบื้องต้นฝ่ายอาวุโสที่กินเม็ดยาเข้าไปมีเส้นผมงอกเงยซึ่งพวกเขาค่อนข้างพึงพอใจ แล้วเจ้าจะมาที่นิกายต้ากวนเมื่อไหร่ เฉินเซี่ยงหวังว่ากวนหญิงจะมาหาเขาที่นิกายต้ากวนเพราะนางจะช่วยรับรองความปลอดภัยให้กับเขาได้ ข้าเองก็ต้องการไปที่นั่นให้โดยเร็วที่สุดแต่เมื่อไม่นานนี้มีเกิดเรื่องที่ทำให้ข้าต้องอยู่ที่ขุมกำลังเฮ่ออดูเหมือนข้าจะต้องเลื่อนนัดการรับเม็ดยาเกษาไปก่อนกวนหญิงกล่าว ไม่เป็นไรข้าสามารถรอได้ เฉินเซี่ยงรู้สึกผิดหวังเล็กๆแต่เมื่อรู้ว่ากวนหญิงไม่สามารถมาได้ในเร็ววันเขาก็คิดว่าตนเองจะต้องระวังตัวให้มากขึ้น เรื่องที่เฉินเซี่ยงเช่าที่พักชั้นยอดของโรงเตี๊ยมวังมังกรกลายเป็นสิ่งที่สาวกนิกายต้ากวนพูดถึงกันอย่างแพร่หลาย ใครจะคิดกันล่ะว่าเจ้าหน้าดำที่มีประเด็นบาดหมางกับฟูยูหยาจะเป็นนายน้อยผู้มั่งคั่งเสียอย่างนั้น เมื่อครุ่นคิดถึงเรื่องความมั่งคั่งของเฉินเซี่ยงบรรดาสาวกนิกายต้ากวนก็นึกสงสัยว่าฟูยูหยาจะมีปฏิกิริยากับเรื่องนี้เช่นไร อย่างไรก็ตามเหล่าสาวกได้รับรู้ว่าเกิดชิวถงกับน้องชายของนางแทบจะชักดิ้นเมื่อได้รู้ว่าเกิดอยู่เมืองมีโอกาสเข้าพักในสถานที่สุดหรูหราอลังการ ก่อนหน้านี้ทั้งสองมักเย้ยหยันว่าเฉินเซี่ยงเป็นเด็กเหลือขอจากป่าเขาอันไกลโพ้นแต่ปัจจุบันดูเหมือนเขาจะเป็นทายาทจากตระกูลอภิมหาเศรษฐี ด้วยเหตุนี้เกิดชิวถงจึงได้แพร่กระจายข่าวว่าเกิดอยู่เมืองเป็นพวกหน้าเงินและไม่รังเกียจที่จะคบหากับเจ้าหน้าดำอย่างเฉินเซี่ยง หลังจากเกิดชิวถงแพร่กระจายข่าวซุบซิบเกี่ยวกับเกิดอยู่เมืองได้ไม่นาน นางก็ได้ยินมาว่าฝูหยวนหยวนเข้าพักอยู่ที่โรงเตี๊ยมวังมังกรด้วยเช่นกัน นี่คือน้องสาวของฝูยูหยาและมีสถานะเป็นสาวกผู้สืบทอดการที่นางมีความสนิทสนมกับเจ้าหน้าดำก็ทำให้สาวกชายหนุ่มต้องรู้สึกอึดอัดใจเป็นอย่างมาก เฉินเซี่ยงขอให้ฝูหยวนหยวนช่วยดำเนินเรื่องเกี่ยวกับการสมัครเป็นสาวกนิกายต้ากวนตามกฎเกณฑ์แล้วผู้ประสงค์จะเข้าร่วมนิกายต้ากวนจะต้องมาทำการสมัครและลงทะเบียนด้วยตนเองทว่าฝูหยวนหยวนนางนี้ใช่สาวกธรรมดาเสียที่ไหน ต้องทราบด้วยว่านางเป็นถึงสาวกผู้สืบทอดและเป็นบุตรสาวประมุขนิกายต้ากวนมีหรือว่าอาวุโสผู้รับผิดชอบการรับสมัครจะกล้าขัดใจนาง อันที่จริงฝูหยวนหยวนไม่เคยคิดจะอวดอ้างบารมีเช่นนี้แต่หลังจากนึกถึงพฤติกรรมของฝูหยูหยา นางก็คิดว่าการกระทำของตนถือเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น ในช่วง2 วันที่ผ่านมาเฉินเซี่ยงทำการเก็บตัวบ่มเพาะพลังโดยที่มีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว การเบิกเนตรวิถีบ่มเพาะวิถีสวรรค์ของเขาเป็นสิ่งที่ช่วยให้บ่มเพาะพลังได้รวดเร็วกว่าปกติแม้ว่าเขาจะไม่ใช้เม็ดยาส่งเสริมก็ตามที เฉินเซี่ยงบ่มเพาะพลังด้วยการดูดซับพลังงานจากมุกนภาซึ่งมันทำให้เขาทะลวงระดับเข้าสู่ขอบเขตเซียนระดับกลาง เดิมทีเขาตั้งใจว่าจะเก็บตัวบ่มเพาะพลังไปเรื่อยๆแต่แล้วเขาก็ถูกขัดจังหวะโดยวิญญาณเงาปีศาจซึ่งมันแจ้งมาว่าค้นพบความผันผวนจากพลังงานบางอย่าง เฉินเซี่ยงใช้กระจกเทพ6วิธีตรวจสอบในทันทีและเมื่อยืนยันได้ว่าชั้นที่พักจะไม่มีปัญหาเขาก็นำตราหยกสื่อสารติดต่อไปยังเถ้าแก่โรงเตี๊ยม เถ้าแก่มือสังหารมาที่นี่แล้วโปรดระวังตัวด้วย กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็ออกไปหาเกออยู่เมิ่งและฝูหยวนหยวนเพื่อเตือนให้พวกนางคอยระวังตัว ก่อนที่จะลงไปห้องโถงชั้นที่1เฉินเซี่ยงจำเป็นต้องทำให้แน่ใจว่าฝูหยวนหยวนกับเกออยู่เมิ่งจะอยู่แต่ในชั้นที่พักแห่งนี้ เขาคิดว่าฝูหยวนหยวนเป็นถึงลูกศิษย์คนโปรดของยายทวดกวนหมินก็สมควรมีความแข็งแกร่งไม่ธรรมดาตราบใดที่เกออยู่เมิ่งอยู่ใกล้ๆกับฝูหยวนหยวนนางก็สมควรมีความปลอดภัย ปัจจุบันมีมือสังหารลอบเร้นเข้าในโรงเตี๊ยมวังมังกรตัวตนนี้อันตรายยิ่งนัก ฉะนั้นพวกเจ้าต้องรออยู่ที่นี่และอย่าออกไปไหนจนกว่าข้าจะกลับมาเฉินเซี่ยงกล่าว เพื่อรับประกันความปลอดภัยของทั้งสองเฉินเซี่ยงบอกให้พวกนางเปิดใช้งานข่ายพลังป้องกันของชั้นที่พัก เกออยู่เมิ่งและฝูหยวนหยวนต่างรู้สึกเป็นห่วงในความปลอดภัยของเฉินเซี่ยง ดังนั้นทั้งสองจึงเตือนให้เขาระวังตัวให้มากที่สุด แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงไม่หวาดกลัวมือสังหารลึกลับและยามนี้เขาควบคุมให้กระจกเทพวิถียอส่วนเท่าฝ่ามือเขาถือมันเอาไว้ก่อนจะไปที่ข่ายพลังเคลื่อนย้าย เมื่อถูกข่ายพลังเคลื่อนย้ายส่งผ่านมายังชั้นล่างวิญญาณเงาปีศาจก็รีบมาสมทบกับเฉินเซี่ยง นายน้อยเฉินตัวตนนั้นเป็นวิญญาณในเงื่อนไขแปลกประหลาดด้วยเหตุนี้อุปกรณ์ตรวจจับของที่นี่จึงไม่อาจค้นพบการมีอยู่ของมันวิญญาณเงาปีศาจกล่าว ปัจจุบันมันอยู่ที่ไหน เฉินเซี่ยงกล่าวถามกับวิญญาณเงาปีศาจผ่านกระแสจิต มันซ่อนตัวอยู่กลางโถงชั้นที่หนึ่งแน่นอนว่ามันไม่รับรู้การมีอยู่ของข้า วิญญาณเงาปีศาจกล่าวข้าคิดว่าสามารถเอาชนะตัวตนนั้นได้เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลสิ่งใด ในระหว่างนั้นเฒ่าแก่โรงเตี๊ยมได้วิ่งมาสมทบกับเฉินเซี่ยงจากนั้นเขาก็ได้ส่งสัญญาณลับบอกให้บริกรนำพาแขกที่เข้าพักย้ายไปยังสถานที่ซ่อนตัวเพื่อความปลอดภัย เนื่องด้วยการตายปริศนาที่เกิดขึ้นหลายครั้งทางโรงเตี๊ยมวังมังกรจึงมีการซักซ้อมแผนอพยพและซ่อนตัวเพื่อความปลอดภัย เมื่อมีการตกตายในโรงเตี๊ยมวังมังกรพวกเขาจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับครอบครัวผู้ตายและหากเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆโรงเตี๊ยมวังมังกรอาจต้องปิดตัวเพราะประสบปัญหาการเงินอย่างแน่นอน นายน้อยเฉินการที่ท่านสามารถรับรู้การมาของมือสังหารถือเป็นการค้นพบครั้งสำคัญของพวกเราหากข้าแจ้งเรื่องนี้ไปที่นิกายมังกรชางหลานพวกเขาจะตกรางวัลให้ท่านอย่างงาม เฒ่าแก่กล่าวผ่านกระแสจิต เฉินเซี่ยงพยักหน้าในขณะเดียวกันวิญญาณเงาปีศาจเร่งกล่าวขึ้นว่านายน้อยเฉินเจ้านั่นกำลังตรงมายังตำแหน่งของท่าน เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วชั่วขณะนั้นกระจกเทพหกวิถีในฝ่ามือส่งสัญญาณเตือนขึ้นเช่นกัน เงาปีศาจเจ้าออกไปจับตัวมันแบบเป็นๆเฉินเซี่ยงกล่าวสั่งการ เข้าใจแล้ว วิญญาณเงาปีศาจมีความมั่นใจกล่าวจบมันก็พุ่งทะยานออกไปอย่างรวดเร็ว ครั้นแล้วเฉินเซี่ยงก็มองเห็นวิญญาณเงาปีศาจสยาตัวและเข้าห่อหุ้มก้อนกลุ่มพลังโปร่งใสเอาไว้ในทันใด มีเพียงเฉินเซี่ยงเท่านั้นที่มองเห็นสิ่งที่เกิดยามนี้สิ่งที่ถูกวิญญาณเงาปีศาจเข้าห่อหุ้มได้พยายามดิ้นรนอย่างสุดฤทธิ์ ชัดเจนว่ามันจะไม่ยอมให้ตนเองถูกจับ พวกเราสามารถปิดผนึกมันได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงเร่งส่งกระแสจิตไปยังวิญญาณเงาปีศาจเขาเกรงว่ามันจะเผลอทำตัวตนปริศนาหลุดรอดไปได้ สามารถทำได้แต่ท่านจะต้องใช้ลูกแก้วผนึกวิญญาณคุณภาพสูง วิญญาณเงาปีศาจกล่าวขณะที่พยายามยับยั้งการดิ้นรนของตัวตนปริศนา เฒ่าแก่ท่านพอจะมีลูกแก้วผนึกวิญญาณคุณภาพสูงหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามไปยังเฒ่าแก่ร่างท้วม ดวงแก้วผนึกวิญญาณเป็นอุปกรณ์ผนึกประทับเฉพาะด้าน สิ่งนี้ค่อนข้างมีราคาสูงและด้วยการที่เฉินเซี่ยงมักผนึกวิญญาณที่ทรงพลังเอาไว้ในกระจกเทพหกวิธีการหาซื้อดวงแก้วผนึกวิญญาณจึงถือเป็นเรื่องสิ้นเปลืองสำหรับเขา นายน้อยเฉินเชิญรับไปได้ เฒ่าแก่พยักหน้าครั้นจึงยื่นส่งลูกแก้วผนึกวิญญาณ หลังจากได้รับดวงแก้วผนึกวิญญาณเฉินเซี่ยงก็ขว้างมันไปยังตำแหน่งของวิญญาณเงาปีศาจ ตัวตนปริศนานี้ถือเป็นร่างวิญญาณที่ทรงพลังแต่เมื่อมันต้องเผชิญหน้ากับภูตวิญญาณจากอาณาเขตชั้นเทพอย่างวิญญาณเงาปีศาจมันก็ยังอ่อนแอว่าอย่างไม่อาจเทียบ เมื่อลูกแก้วผนึกวิญญาณถูกขว้างออกไปมันก็ได้ปะทุพลังแสงจ้าสว่าง และแล้วตัวตนปริศนาจึงได้ถูกผนึกขณะที่ลูกแก้วผนึกวิญญาณแปรเปลี่ยนเป็นสีทอง ชัดเจนว่ามันเป็นวิญญาณที่ทรงพลัง เฒ่าแก่โรงเตี๊ยมอุทานอย่างตื่นตะลึงนายน้อยเฉินต้องขอชื่นชมว่าท่านเก่งกาจยิ่งนัก เฒ่าแก่ท่านจะต้องปกปิดเรื่องการจับตัวตนวิญญาณนี้เอาไว้อย่ารายงานไปยังเบื้องบนเพราะตัวตนวิญญาณนี้มีประโยชน์ต่อข้า เฉินเซี่ยงกล่าวเขาต้องการเก็บตัวตนวิญญาณนี้เอาไว้เพราะตระหนักได้ว่ามันสามารถสร้างข้อได้เปรียบแก่เขา หากไม่แสดงตัวตนวิญญาณนี้พวกเราก็ไม่มีหลักฐานยืนยันกับเบื้องบนถึงแผนลอบสังหารพระบุตรชางหลาน ฉะนั้นแล้วข้าจะไม่สามารถรายงานความดีความชอบของท่านได้เฒ่าแก่โรงเตี๊ยมกล่าว ข้าไม่ต้องการความดีความชอบ เพราะรางวัลจากนิกายมังกรชางหลานไม่ควรมีค่าไปมากกว่าตัวตนวิญญาณนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มอย่างไรก็ตามปัจจุบันท่านไม่จำเป็นต้องกังวลว่าพระบุตรชางหลานจะถูกลอบสังหาร ก็จริงอย่างที่ท่านว่า นายน้อยเฉินข้ายินดีจะปกปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับและขอขอบคุณที่ช่วยคลี่คลายปัญหาให้กับข้า เฒ่าแก่โรงเตี๊ยมกล่าว หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ลงนามในพันธสัญญาปกปิดความลับเกี่ยวกับตัวตนวิญญาณที่จับได้ เฉินเซี่ยงมองว่าตัวตนวิญญาณนี้มีความแข็งแกร่งหากเขาสามารถควบคุมมันได้ก็จะถือเป็นอีกหนึ่งอาวุธลับที่ทรงพลังของเขา ต้องทราบด้วยว่าการลอบสังหารผู้คนโดยไม่ทิ้งร่องรอยไว้ในที่เกิดเหตุย่อมถือเป็นการลอบสังหารที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้ จริง ด้วยการคลี่คลายปัญหาของนายน้อยเฉินเบื้องบนจะยินดีให้ท่านเข้าพักที่ชั้นบนสุดแบบฟรีๆและไม่จำกัดระยะเวลาอย่างแน่นอน เฒ่าแก่กล่าวด้วยรอยยิ้มแต่ถึงแม้จะไม่รายงานความดีชอบการเข้าพักที่ชั้นบนสุดย่อมไม่ใช่ปัญหาสำหรับนายน้อยเฉิน เฉินเซี่ยงยิ้มพยักหน้าหากเขาส่งมอบตัวตนวิญญาณแลกกับการเข้าพักฟรีๆมันจะถือเป็นการขาดทุนสำหรับเขา เฒ่าแก่ข้าจะพยายามสืบสวนให้ได้ว่าใครเป็นตัวการในแผนลอบสังหารท่านสามารถรายงานกับเบื้องบนโดยบอกว่าเป็นผลงานการสืบสวนของท่าน ส่วนพวกเขาจะเชื่อถือหรือไม่นั้นก็ตามแต่พวกเขาพิจารณาเฉินเซี่ยงกล่าว ต้องขอบคุณนายน้อยเฉินเป็นอย่างสูง เฒ่าแก่ผงกหัวรัวๆเฉินเซี่ยงยิ้มพยักหน้าครั้นจึงแยกตัวกลับขึ้นไปยังชั้นที่พัก เมื่อเห็นเฉินเซี่ยงกลับมาฝูหยวนหยวนและเกยอยู่เมืองต่างถอนหายใจอย่างโปร่งโล่งจากนั้นจึงรีบปิดตัวข่ายพลังป้องกันเพื่อให้เฉินเซี่ยงเข้ามาด้านใน ยามนี้เฉินเซี่ยงต้องการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับตัวตนวิญญาณที่จับได้และแม้เขาจะมีวิญญาณเงาปีศาจเป็นผู้ช่วยที่ทรงพลังอยู่แล้วแต่เขาคิดว่าตัวตนวิญญาณนี้สามารถสร้างข้อได้เปรียบมากขึ้น เงาปีศาจเจ้าคิดว่าตัวตนวิญญาณนี้เป็นเช่นไร เฉินเซี่ยงกล่าวถามความเห็นของวิญญาณเงาปีศาจ นายน้อยเฉินเบื้องต้นข้ายืนยันได้ว่าตัวตนวิญญาณนี้มาจากการบ่มเพาะหากเดาไม่ผิดผู้สร้างหรือเจ้าของตัวตนวิญญาณนี้สมควรใช้เวลาบ่มเพาะวิญญาณมาอย่างยาวนานวิญญาณเงาปีศาจกล่าววิเคราะห์หลักการใช้งานตัวตนวิญญาณนี้สมควรเป็นการควบคุมระยะไกลด้วยการสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเช่นนั้นข้าจะทดลองค้นหาความทรงจำดูก่อน ว่าแล้วเฉินเซี่ยงจึงขับเคลื่อนทักษะสาบวิญญาณดูดกลืนทันที ผ่านไปได้สักพักเขาก็หยุดมือโดยไม่ได้รับข้อมูลใดๆนายน้อยเฉินตัวตนนี้สมควรเป็นดั่งหุ่นเชิดพลังวิญญาณเมื่อผู้เป็นเจ้าของตัดการเชื่อมต่อมันก็กลายเป็นหุ่นเชิดที่ว่างเปล่า วิญญาณเงาปีศาจกล่าวชัดเจนว่าหุ่นเชิดวิญญาณนี้เป็นสิ่งล้ำค่าแน่ล่ะว่าเจ้าของเดิมได้รับความสูญเสียครั้งใหญ่ ถ้าเช่นนั้นมันก็เป็นการเก็บเกี่ยวครั้งใหญ่ของข้าฮ่าฮ่า เฉินเซี่ยงพลันหัวเราะอย่างยินดีข้าสมควรควบคุมหุ่นเชิดวิญญาณได้ไม่ยาก แน่นอนที่สุดด้วยจิตวิญญาณและสัมผัสศักดิ์อันแก่กล้าของท่านย่อมไม่เป็นปัญหาในการควบคุม วิญญาณเงาปีศาจกล่าว เฉินเซี่ยงปลดปล่อยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่หุ่นเชิดวิญญาณในทันทีและเพียงไม่นานเขาก็สามารถควบคุมหุ่นเชิดวิญญาณนั้นได้ และแล้วเขาก็ได้พบว่าหุ่นเชิดวิญญาณนี้เปรียบได้ดั่งร่างเสมือนของตัวเขา เฉินเซี่ยงควบคุมหุ่นเชิดวิญญาณให้ล่องลอยออกไปด้านนอกซึ่งมันช่วยให้เขามองเห็นและได้ยินสิ่งต่างๆอย่างชัดเจน การสอดแนมอันแยบยลถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างใหญ่หลวงโดยไม่ต้องพูดถึงการลอบสังหารที่ไร้ร่องรอยเสียด้วยซ้ำ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ